ขออนุโมทนา บุญกับท่านอนุพงศ์สุขสมนิต ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการ และญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านทุกคน วันนี้มาร่วมทำบุญตักบาตร เนื่องในวันพระวันธรรมสวนะแรมแปดค่ำเดือนแปด ซึ่งเป็นสัปดาห์แรกแห่งการ อยู่จำพรรษาของพระภิกษุสามเณร ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมเป็นต้นมา ในปีนี้ท่านผู้ว่าได้นำพาหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการ จัดโครงการผู้ว่าพาทำบุญเป็นปีที่สอง ซึ่งถือว่า ท่านเป็นผู้ใคร่ในบุญในกุศลเป็นผู้ใคร่ในการ สร้างบารมีให้เกิดขึ้นกับตน เข้ากับหลักที่ว่าทุกท่านเอาทานเป็นทุน เอาบุญเป็นเสบียงเอาภาวนาเป็นตะเกียง คำว่าเอาทานเป็นทุนก็หมายถึง ทุนที่จะติดตามตัวเราไปที่จะเป็นเครื่องอนุเคราะห์เกื้อกูล ที่จะเป็นประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับเราท่านทั้งหลายผู้กระทำ เวลาที่เรากล่าวคำถวายสังฆทานก็ดี กล่าวคำถวายภัตตาหารก็ดี เรามักจะมีคำว่าเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข อันจะเกิดขึ้นแก่ผู้กระทำทั้งหลาย คำว่าประโยชน์ในที่นี้มีอยู่สามระดับด้วยกัน ก็คือประโยชน์ที่เป็นปัจจุบันหรือทิฏฐธรรมิกถาประโยชน์ ซึ่งเกิดขึ้นจากการแสวงหารักษาไว้ การคบกัลยาณมิตรการดำเนินชีวิตโดยชอบ นั้นเป็นประโยชน์เกื้อกูลที่เกิดขึ้น เป็นปัจจุบัน ประโยชน์ที่เราจะได้ในอนาคตที่เรียกว่าสัมปรายิกถาประโยชน์ ซึ่งเกิดขึ้นจากความเป็นผู้มีศรัทธา ความเป็นผู้มีศีลความเป็นผู้บริจาค หรือจาคะ และประกอบด้วยปัญญาเครื่องพินิจพิจารณา ไตร่ตรองในการทำบุญทำกุศลทั้งหลาย พอเราเห็นประโยชน์เราได้ประโยชน์จากการทำบุญ เราจึงได้ทำเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ดังกล่าว และประโยชน์สุดท้ายเรียกว่าปรมัตถประโยชน์หรือประโยชน์สูงสุด ก็คือพระนิพพาน ที่เราท่านทั้งหลายได้เอาทานเป็นทุนนั้นก็เพื่อที่จะ เป็นทุนให้เราได้ถึงพระนิพพานในอนาคตกาล ซึ่งเป็นปรมัตถสุข เพราะไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏทุกข์อีกนั่นเอง นั่นสิ่งคือสิ่งที่ทุกท่านทุกคนได้กระทำให้เป็นไปโดยชอบ และประกอบด้วยธรรม สิ่งหนึ่งที่ เราท่านพึงตระหนักก็คือในเรื่องของบุญของกุศลนั้น เป็นเรื่องที่เราจะต้องอาศัยตัวเราเป็นที่ตั้งในการกระทำถ้าหากว่าเราไม่รักษาเองเราไม่ประพฤติปฏิบัติเอง เราก็ไม่จะได้ไม่ได้ผลของการกระทำนั่นเอง เราบอกคนอื่นเราให้คนอื่นกระทำ คนที่เราบอกคนที่เราให้ เขาก็ได้ในส่วนของเขา แต่เราผู้บอกเราก็จะไม่ได้ในส่วนของเราในฐานะที่เป็นผู้กระทำ เพราะฉะนั้นในเรื่องของบารมีจึงเป็นเรื่องที่ต่างกัน เพราะต่างกันอยู่ที่ผู้กระทำที่เป็นผู้กระทำเอง เรียกว่า เราทุกคนนั้นต่างกันก็เพราะกรรมที่กระทำเราอยากได้บุญเราอยากได้กุศลเราจะเป็นผู้ทรงอยู่คงอยู่ ด้วยบุญด้วยกุศลเราก็ต้องทำเองเราก็ต้องประพฤติปฏิบัติเอง เพราะแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่สามารถที่จะ ให้เราได้เพียงแต่พระองค์ได้ชี้ทางออก ได้บอกทางถูกให้เราท่านทั้งหลาย ได้ประพฤติปฏิบัติตามนั่นเอง เพราะฉะนั้นในโอกาสอันดีงามนี้ที่ท่านผู้ว่าได้นำท่านทั้งหลาย มาทำบุญตักบาตร โดยที่วัดนี้เป็นวัดแรก และจะยังมีอีกสิบวัดด้วยกันในทุกวันพระตลอดพรรษานี้ จึงเป็นการนำพาท่านทั้งหลายได้ทำความดีได้สั่งสมบารมี ของตนให้ยิ่งขึ้น นอกจากนั้นแล้วเรายังจะได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติซึ่งเกิดขึ้นจากการเป็นผู้ทำท่านผู้ว่าได้ทำเองก็จะได้ส่วนแห่งสมบัติทั้งสามเองด้วย ได้ชักชวนหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายร่วมกระทำด้วย ท่านก็จะได้บริวารสมบัติด้วยส่วนหนึ่ง ในส่วนของท่านใดที่เป็นเพียงผู้ชักชวนแต่ไม่ทำเอง ก็จะได้เพียงบริวารสมบัติในส่วนของสวรรค์สมบัติมนุษย์สมบัตินั้นก็จะไม่ได้ ในส่วนของท่านที่ทำทั้งสองส่วนก็จะได้ทั้งสองส่วนเพราะฉะนั้น จึงขออนุโมทนากับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการ ญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนไว้ณโอกาสนี้ ในท้ายนี้ด้วยอานุภาพแห่งพุทธคุณ ซึ่งมีหลวงพ่อโตซึ่งเป็นที่เคารพสักการะ ของเราชาวศรีสะเกษทุกท่านทุกคนจงดลบันดาลอภิบาลรักษา ให้ท่านทั้งหลายผู้กระทำคุณงามความดีนี้ ขอทุกท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบ และประกอบด้วยธรรมขอสิ่งที่คิดสิ่งที่ปรารถนานั้นๆ จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกประการเทอญ